ควายเป็นแม่พันธุ์ของน้องโน้ตนะคะ12ตัวเนาะ
ใช่ครับแม่หลัก
แม่หลัก 12ตัว
12แม่ครับแล้วก็เป็นกระบือหลวงอีก5ครับ
อันนี้เป็นแม่หลักของเราเนาะแม่ซับ
ใช่ครับ
อันนี้คือด้านหลังของน้องโน้ตก็จะเป็นลูกๆของเขานะคะซึ่งตอนนี้ลูกของเขาประมาณกี่ขวบแล้วคะน้องโน้ต
ตอนนี้ได้1 ปีครับตัวนี้ก็2 เดือนครับ2 ตัว
โอ้2 เดือนตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ออกพร้อมกันครับ
1 ปีแล้วมีคนจองยังคะน้องโน้ต
ตอนนี้เป็นกระบือเหลืองต้องคืนหลวงครับตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ
ตัวผู้ก็นั่นหน่อยเนาะ
ถ้าเป็นตัวเมียก็คงจะไปแล้วครับ
ไปแล้ว
ครับ
นี่นะคะอ๋อตัวนี้คือน้องโน้ตวางแผนว่าจะคืนหลวง
ใช่ครับ
นี่คือเราไปเอามาจากไหนคะตัวนี้แม่พันธุ์
ก็คือเป็นลูกที่บ้านที่คอกเลยครับ
อ๋อก็คือเราไม่ได้ไปซื้อมาเพิ่มหรือว่ายังไงคือแบบว่าให้เขา
ใช่ครับ ก็มีบ้างครับซื้อก็เหมือนว่าหาแบบที่สายพันธุ์ดีๆครับ ที่ว่าเหมือนสืบเหล่ากอได้อะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้เราจะผสมกับเจ้าแบงค์เนี่ยเหรอ
ใช่ครับตัวนี้ให้มา4แล้วครับ
โอ้อยู่กับเรามา6 ปี
ประมาณครับ
แม่พลอยดูเขาตื่นหน่อยนะคะคุณแม่ก็เลยไม่กล้าจับเท่าไหร่ เสียวๆเขาแหลมมาก แม่พลอยแม่พลอยอย่างนี้น่าขี่เนาะ <laughs> อันนี้เขาท้องอยู่ในท้องนี่กี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้กำหนดคลอดเขา วันที่19เดือนหน้าครับ19มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็10 เดือนกว่าแล้วครับ
อันนี้คือเราตอนเช้านี่เราก็ปล่อยแบบว่านั่นเลยเหรอคะโน้ตคือปล่อยกี่โมงคะตอนเช้า
ใช่ครับ ตอนเช้าก็ถ้าช่วงฤดูนี้ก็พอเหมือนตี 5:40ก็เริ่ม้
โอ
แจ้งก็ปล่อยเลยครับ